ใส่เข้าไปจ้า ได้อีกประมาณสี่ห้าแก้วเราจะหมดแล้ว ขายดีมากค่ะ เปิดตัววันแรกนะคะ สตรอเบอรี่ครีมชีส
อันนี้จะหมด
ได้อยู่ได้อยู่ ตักให้ได้พอนะ แบ่งให้ได้เท่ากันนะ เตงเป็นไงอร่อยไหม ยังยังยังไม่ได้
ยังคนอยู่
ยังคนอยู่ นี่
สแกนไม่ได้
ใช่ มันดูดไม่ขึ้นต้องเอาช้อนตักด้วยนะ มือจะเลอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าไอตัวนมเหนียวเนี่ยมันยืดเหมือนแบบชีสที่ละลายแล้วจริงๆนะ มันไม่ได้เหนียวเหมือนนมเหนียวนะ มันยืดเลยนะทุกคน มันยืดจริงๆนะคะ แครกเกอร์แยกไปต่างหากแล้วกันนะ
แยกเหรอ
อืม ก็เธอไม่ได้ใส่เข้าไป
เออ
แยกไปก็ได้ อุ้ยนั่นนั่นนั่น อ่ะค่ะ